เรากำลังมองอดีตอยู่ทุกครั้งที่เงยหน้าดูท้องฟ้า ลองจินตนาการว่าคุณกำลังมองดาวดวงหนึ่งที่อยู่ห่างจากโลก 1,000 ปีแสง สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่แสงของมันในตอนนี้ แต่มันคือแสงที่ออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อ 1,000 ปีก่อน แม้ว่าแสงจะเร็วที่สุดในจักรวาล แต่มันก็ยังต้องใช้เวลาในการเดินทาง และนั่นแหละ ทุกครั้งที่เรามองลึกออกไปในจักรวาล เรากำลังย้อนเวลากลับไปสู่อดีต นักวิทยาศาสตร์เคยมองทะลุออกไปได้ไกลถึง 13.8 พันล้านปีแสง ซึ่งก็คือแสงแรกหลังจุดกำเนิดจักรวาล หรือที่เรียกว่า Cosmic Microwave Background CMB ภาพนี้คือหลักฐานว่าจักรวาลเคยร้อนแรงวุ่นวายและเพิ่งเริ่มต้น แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ จักรวาลที่เราเห็นตอนนี้กว้างถึง 93 พันล้านปีแสง ทั้งที่มันมีอายุแค่ 13.8 พันล้านปี เพราะจักรวาลขยายตัวระหว่างที่แสงเดินทางมาหาเรา ทุกครั้งที่คุณเงยหน้าดูฟ้า อย่าลืมว่าคุณไม่ได้เห็นแค่ดวงดาว แต่คุณกำลังมองประวัติศาสตร์ของจักรวาล